สวัสดีครับ หลังจากคลิปแรกลงไปคลิป 2 ตามมาอย่างรวดเร็วในรายการตามหารถ 90 มาไว้ใช้สักคันจะดีไหมนะครับ อันนี้ก็เป็น ep.2 นะครับ ก็ยังอยู่ที่งานเดิมนะครับ งาน Car and Coffee ครั้งที่ 4 นะ ปีที่แล้วนะ ประมาณกันยาตุลานะครับ คลิปงานเดียวกันนะครับ แต่รถไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรถโฟล์กฮะตอนนี้โฟล์กนี่น่าจะเก่า 70 เลยนะ ตอนนี้แพงมากนะครับ นี่เบนซ์อันนี้ 80 80 80 อันนี้ 70 มั้งใช่ป่ะนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 80 นะรถสวยงานนี้รถสวยรถเป็นงานใหญ่แล้วรถค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้จัดได้โดยเร็วนะครับ เพราะว่าไม่มีแล้วไม่มีงาน meeting ที่แบบรถสวยๆเยอะๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ค่อยมีไอ้ตรง meeting ย่อย เราก็ไม่ค่อยรู้เวลานะ ไปไม่ถูกเหมือนกันแถวอย่างแถวrest area อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจัดอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ ไปแต่ไปมันก็พอใช้ได้อะมันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะ ค่าทางด่วนนิดหน่อยเองนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูศุกร์เสาร์นะ จะลองไปดูว่ามี meeting หรือเปล่านะครับ ไปขึ้นทางด่วนไปกลับก็ไม่กี่ร้อยนะครับ จะได้ถ่ายรถสวยๆมาดูด้วยนะ เหงาไม่งั้นเหงามากเลยช่วงนี้ไม่มี งานล่าสุดก็เป็นนั่นน่ะไอ้นี่โอ้ย BM สวยซูปรานะครับตอนนี้รถเนี่ยรถพวกนี้ราคาขึ้นหมดเลยนะครับคันนี้แพงคันนี้แพงอยู่ อันนี้เป็นอีกรายการหนึ่งนี่รถตู้นี่อยากทำพวกรายการแคมปิ้งเหมือนกันนะหาสปอนเซอร์อยู่นะใครสปอนเซอร์แคมปิ้งให้บ้างเนี่ยนะทำรายการแคมปิ้งนะนี่ซีวิก Vios Civic นี่ก็ปีประมาณ 98 นะใช่ปะอันนี้ปี 2000 นะนี่ GTR นะครับนะคิดถึงงานแบบนี้จังเลยนะน่าไปนะ ครับ อันนี้ก็จะไม่ได้จำกัดปีนะ แต่ส่วนใหญ่รถจะเก่านะ รถใหม่ๆก็มีนี่ อันนี้เป็นแก๊ง GTR เลยนะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห นี่คันสีส้มเนี่ยสวยนะ E30 BM นะครับ สวยดีเหมือนกัน นะ งานเป็นงานครอบครัวเนี่ยนะ <laughs> พาลูกเต้ากันมานะ นี่ i7 ตัวนี้ก็แพงอยู่นะ นี่รถพวกนี้นี่คันนี้แพงจริง อันนี้คัน น่าจะมีหลักแสนอะหลักแสนปลายอะ500,000เกิน500,000อะนะครับ เพราะว่าพวกนี้รถโชว์ออกงานแล้ว มันจะมีค่าตัวในการขับเอาไปโชว์ออกงานละพวกเนี้ยนะครับ 2,000 3,000 4,000 อะไรเงี้ยแล้วแต่เลยนะครับ นี่รถ โดมินิก ทอเรโต้ <laughs> นะครับ เนี่ยแต่งมาเงี้ยคุ้มนะ อันนี้รู้สึกจะขับอยู่แถวงามวงวานหรือเปล่านะครับ เนี่ยรถพวกนี้มีถ้าเกิดว่าจะไปโชว์ตามงานนะ มีค่าตัวเยอะนะเนี่ยพวกเนี้ย 2-3 พัน 3-4 พันเลยนะครับ เอาไปโชว์ตามงานสวยๆหล่อๆเนี่ย เอาไปเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ย โชว์ตามงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้า meeting นี่อาจจะไม่ได้มาเสีย อาจจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะ จะมาฟรีนะครับ อย่างเงี้ย โอ้โหแม่เนี่ย มีรถสร้างรายได้นะ พวกนี้ โอ้โห แบบถ่าย MV ถ่ายคลิป YouTube หล่อมากนะครับ ถ่ายอย่างงี้ไม่คนดูจะชอบไง คนดูเรียกยอดไลค์ได้นะ พวกนี้ก็ปี 70 80 เลยนะ ดูเครื่องดิเชฟ ผมก็ไม่รู้รุ่นเท่าไหร่หรอก นี่ อันนี้ก็เป็นใหม่ๆเก่าๆก็คละๆกันไปนะครับ นี่ Honda โอ้ย นี่ MRS เปิดประทุน ราคาเห็นไหม หลากหลายเลยนะ เดินดูเพลินเลยนะ อันนี้ for sale ด้วย <laughs> นะ มาจัดแถวนี้บ้างดิ ถ้าจัดแถวกาญจนาบ้างดินะ แต่กาญจนาจะไม่มีลานอย่างนี้นะ จะไม่มีลานจอดรถกว้างๆนะ ต้องเป็นแถวโซนไหนอะ ลานจอดรถแบบพันคันนี่ แถวนี้แทบจะหายากนะ แต่ถ้า meeting ปั๊มได้นะ ปั๊มแถวนี้ใหญ่ จอดได้ประมาณ 50 คันอะไรเงี้ย meeting 50 คันเป็น กรุ๊ปไปนะ ได้อยู่ จะว่าไปนี่มันจะไป ครบรอบงานปอร์เช่แล้วนะ งานปอร์เช่ชอบจัด กันยาตุลานะ ไม่รู้จะมีป่ะปีนี้ เนี่ยนี่เป็นแก๊ง นิสสันนะ แต่งโอ้โห แต่งอย่างเปรี้ยว นะดูเพลินนะ ดูเพลิน เดี๋ยวมี Car and Coffee เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกนี่เป็นนะ รถจากคละหลากหลายคนก็จะ เห็นไหมรถ 90 เนี่ยรถ 90 ทั้งนั้นเลยเนี่ย3ดอ ตาซีวิกตาโตอะไรเงี้ยเอานี่ไม่ใช่ 90 แล้วเนี่ยอันนี้ตัวใหม่ <laughs> ตาโต นี่ไฟเลดี้อันนี้ปีอะไรวะ ประมาณ 2,000 กว่าป่ะ นะ นี่จะเป็น 86 86เฮ้ยซูบารุเว้ยซูบารุ ซีวิก อีโวนะ นี่ไงล่ะนี่วางเครื่องมา 4A ป่ะ 4A ป่ะ 4A 5A ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้อะ โตโยต้า นี่ ครับ ผมก็ถ่ายไว้เยอะเหมือนกันนะแต่ว่า จริงๆน่าจะถ่ายละเอียดเนอะน่าจะถ่ายละเอียดนะแต่ว่างานนี้ผมถ่ายมาสักประมาณ3คลิปอะ3คลิปตกประมาณ50นาทีเหมือนกัน นะครับนี่ โคโรล่านะครับ โคโรล่าเคยใช้อยู่นะวิส โคโรล่าเคยใช้อยู่ก็เป็นรถที่ใช้งานทั่วไปดีนะ ประหยัดน้ำมันแรงพอใช้ได้ ข้างในจะ เล็กหน่อยนะครับ เมื่อก่อนผอมไงเมื่อก่อนผอมขับได้ นี่ Civic นะครับ Civic รุ่นนี้ก็ น่าใช้นะมันเป็นแบนดีนะเป็นแบนเตี้ยๆเลยหุ่นมันเป็นแบบที่น่าจดจำนะไม่ค่อยเหมือนใคร นี่นะโอ้โหนี่มาละ BM Legend นะครับ